Kru Molly ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมเสริมเรื่องตัวเลขนะคะ1ถึง10นะคะ ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงแล้วก็หัดร้องเพลงกันก่อนนะคะ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10จำให้ดีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10จำให้ดีจำให้ดี1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10จำให้ดีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10จำให้ดีจำให้ดี
พอจะร้องตามเพลงได้ไหมคะเด็กๆ ต่อไปเราจะมาฝึกนับเลขทีละตัวไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมยกนิ้วขึ้นมา นับเลขไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
1ชู1นิ้วค่ะ 2ชู2นิ้วค่ะ 3ชู3นิ้วค่ะ 4ชู4นิ้วค่ะ 5ชู5นิ้วค่ะ 6ชู6นิ้วค่ะ 7ชู7นิ้วค่ะ 8ชู8นิ้วค่ะ 9ชู9นิ้วค่ะ 10ชู10นิ้วค่ะ ทวนอีกครั้งนะคะ 1ชู1นิ้วนะคะ 2ชู2นิ้ว 3ชู3นิ้วค่ะ 4ชู4นิ้ว ต่อไป 5 ชู5นิ้วค่ะ 6 ชู6นิ้วค่ะ 7 ชู7นิ้วค่ะ 8 ชู8นิ้วนะคะ 9 ชู9นิ้วค่ะ และสุดท้าย 10 ชู10นิ้ว ครบทุกนิ้วเลยค่ะ
เด็กๆของคุณครูทำได้ไหมเอ่ย การบ้านสำหรับกิจกรรมเสริมเรื่องตัวเลข1-10 นะคะ นอกจากเด็กๆจะต้องเขียนตามรอยประและระบายสีแบบฝึกเสริมนะคะ ไข่ไดโนเสาร์ทั้ง 10 ใบแล้ว คุณครูรบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอเด็กๆออกเสียงนับไข่ไดโนเสาร์1-10 ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ตัวอย่างค่ะ ผู้ปกครองชี้ที่ตัวเลขนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆออกเสียงนับหรือออกเสียงตามนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ เขียนแล้วก็ระบายสีเสร็จแล้ว นับเลขให้คุณครูฟังด้วยนะคะ คุณครูมนรออยู่ค่ะ